สวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้องตี้ฮักจุผู้จุคนครับ อยู่กับวิถีบ้านนาเหมือนเดิมเหมือนเคยเน้อครับ ขอบคุณป้อแม่ปี้น้องตี้ติดต๋ามนะครับ นะครับ วันนี้ผมอยู่แปลงเพาะกล้าข้าวของผมเน้อครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ นะครับ ผมปามาดูกล้าพันธุ์ข้าวของผมตี้พร้อมจะปลูกในวันพรุ่งนี้ วันนี้วันตี้ 16 กรกฎาคม 2566 นะครับ ผมจะปลูกวันตี้ 17 กรกฎาคม 2566 นะครับ ซึ่งเป๋นกล้าพันธุ์ข้าวน่าน 59 ของลูกก๊า ตี้นำเมล็ดมาหื้อผมเพาะหื้อในถาดเพาะกล้าจะอี้นะครับ แล้วถึงเวลาปลูก นัดวันปลูก ผมก็จะไปปลูกหื้อลูกก๊านะครับ ผมรับจ้างเพาะกล้าข้าว แล้วก็ไปปลูกหื้อลูกก๊าครับ ผมอยู่อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยาเน้อครับ บ้านก้อน้อย ตำบลทุ่งกล้วยนะครับ นะครับ มาดูข้าวน่าน 59 ครับ วันนี้ผมจะบอกสาระดีๆ ความฮู้ดีๆ เกร็ดความฮู้ดีๆ มาฝากป้อแม่ปี้น้องนะครับ ข้าวแต่ละพันธุ์ก็จะมีอายุในก๋านตี้จะนำไปปลูกบ่เหมือนกั๋นครับ ข้าวน่าน 59 นี่เป๋นข้าวพันธุ์เตี้ยนะครับ ข้าว กข 6 สูง เป๋นข้าวพันธุ์สูง ข้าวมะลิ 105 เป๋นข้าวพันธุ์สูง ข้าว กข 15 เป๋นข้าวต้นสูง ข้าว กข 6 ต่ำ เป๋นข้าวต้นเตี้ยนะครับ ข้าวต้นเตี้ยจะอี้นะครับ ผมจะหื้อต้นกล้ามีอายุ 20 วันนะครับ วันนี้อายุได้ 19 วันครับ วันพรุ่งนี้ก็ 20 วันนะครับ ข้าวน่าน 59 นะครับ นี่ครับ บ่เหมือนกั๋นนะครับ เพราะว่าต้นข้าวน่าน 59 นี่ครับ เปิ้นจะสูงจ้าครับ เป๋นต้นกล้าจะอี้นะครับ เป๋นต้นกล้าจะสูงจ้าครับ แต่ฮากนี่งามแน่นอนนะครับ ไปผ่อฮากนะครับ ตี้ผมเพาะหื้อลูกก๊าครับ ทีมงานของเฮาเพาะฮาก เพาะกล้านี่บ่ผิดพลาดนะครับ เพราะว่าเฮาจะไปปักดำเอง ไปปลูกเองนะครับ เอ้า นี่ครับ ผ่อฮากเหมาะๆ เลยนะครับ นี่เป๋นฮากเป๋นขี้เป๊อะนะครับ ผ่อฮากตี้ขาวๆ นะครับ นี่ครับ ผ่อฮาก นี่เป๋นฮากขาวๆ นะครับ พอดีน้ำขี้เป๊อะไหลมานะครับ ก็จะออกเป๋นแดงๆ ครับ เดี๋ยวฮากขาวๆ มีครับ ปกติก็จะเป๋นรากขาวๆ เลยนะครับ นี่ครับ น้ำแปลงปุ้นไหลเข้ามานะครับ เอา มาดูครับ โอ้ นี่ นี่ครับ ฮากขาวๆ จี้เลยนะครับ ฮากขาวๆ จะเอ๊ะ สานเหมือนฟองน้ำเลยนะครับ พร้อมตี้จะปลูกในวันพรุ่งนี้ครับ 17 กรกฎาคม 2566 ครับ อายุ 20 วันเน้อครับ ข้าวน่าน 59 ข้าวต้นเตี้ยครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ ทุกพันธุ์เลยนะครับ ป้อแม่ปี้น้องหื้อเพาะอายุกล้าได้ 20 วันเน้อครับ ถ้าเป๋นข้าวต้นสูง หื้อเพาะอายุได้ 15 วัน โดยเฉพาะ กข 6 สูงนะครับ 15 วันต้องปลูกเลยนะครับ สำคัญตี้สุด กข 6 ต้นสูงนี่นะครับ อันตรายมากๆ ครับ ถ้าป๊น 19 วัน 20 วันไปแล้วนะครับ ต้นกล้าเริ่มอ่อน ต้นเหลือง ใบเขียวต้นเหลืองปลูกยากครับ มีโอกาสรอด 50-50 นะครับ แต่ข้าวต้นสูง มะลิ 105 กข 15 หรือว่าข้าวต้นสูงพันธุ์อื่นนะครับ ก็ 15 16 17 วันได้ครับ แต่ข้าวกอข้าวน่าน 59 นะครับ ผมหื้อมีอายุได้ 20 วัน ก็สามารถเลื่อนได้นะครับ กรณีที่ว่าน้ำท่วม แล้วปลูกไม่ได้ 3-4 วันนะครับ ก็สามารถจนถึง 24 25 26 วันได้นะครับ จนถึง 1 อาทิตย์ได้นะครับ เพราะว่าเป็นข้าวต้นเตี้ยต้นแข็งอยู่แล้วครับ กล้าพันธุ์ไม่เสียนะครับ แต่ก็อายุที่สมควรก็คือ 20 วันนะครับ นะครับ ป้อแม่พี่น้องครับ คลิปนี้ขอบคุณป้อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ที่คอยติดตามคลิปของผมเน้อครับ ปะกันคลิปใหม่นะครับ เกี่ยวกับสาระดีๆ ที่นำมาฝากป้อแม่พี่น้องนะครับ ขอบคุณครับ